ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีก็จะมาทำความสะอาด <laughs> เตานะคะ สากไข่ระเบิดหม้อใหม่พี่น้องเอ้ย เตรียมสิ่งเตรียมของลงทะเลกันจ้า บ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะ ตื่นตระหนกตกใจ มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญตีเอ้ย ตีไลฟ์สดไปแล้วค่ะ แต่ว่าอันก็ลบทิ้งคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้เล่าเหตุการณ์ให้พี่น้องฟังนะคะ ตีบ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ มันบ่รู้ว่าผิดกฎอีหยังเนาะค่ะ ตีก็เลยลบถิ่มนะคะเนาะ ก็เลยสิบ่เว้า กะตีก็เว้าถึงสถานการณ์ธรรมดานะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันไปเป็นผิดกฎอีหยังของเพิ่นเนาะ ชุมชนนะคะ คิดว่าเนาะ อาจจะบ่ให้เว้าถึงเหตุการณ์ที่มันแบบว่าตระหนกตกใจอีหยังซี้เนาะ คิดว่าเนาะ แบบสิเป็นการแบบเฮ็ดให้คนตระหนกตกใจ ให้คนตื่น ก็เลยลบคลิป ตัดสินใจลบคลิปอันที่อันนั้นกับพี่น้องนะคะ ที่คุยกับพี่น้องเนาะ ตัดสินใจลบคลิปทิ้งไปเลยค่ะ ไป เดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวนะคะ เตรียมอาหารที่จะลงไปกินทะเลกันมื้อนี้นะคะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ
Begynner du òg, så får du det. Men du må spørre dem, ja.
ถ้าก็มาถึงนะคะ นิดหน่อยก็หิวกันนะคะเนาะ ก็ได้ว่าเดี๋ยวตีจะเริ่มต้มซุปเนาะค่ะ ที่ตีเอามาเนาะ ของที่ตีเตรียมมาค่ะมื้อนี้
Hæ? Ja, på fingrene, da. Hæ?
<laughs>
Filmer. Fisherman have hoi.
เฮ้ยชอพี่น้องพ่อใหญ่ตกปลาได้หอย <laughs> หอยแมงภู่โอ้เย็นแห้งค่ะ เป็นน้ำแข็งขนาดของที่เขาว่างไว้ยังสิค่ะ ว่างไว้พวกนงพวกน้ำก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ <laughs> เนี่ย อุตส่าห์ตีแบบว่าอันนั้น อันนี้มาแล้วก็ยังเป็นน้ำแข็งต่ออยู่
Er det to der?
เตาแก๊สก็ยังบ่เฮ็ดงานเลยค่ะ มันอันนั้นเนาะ มันเย็น อันนี้ตีจะใส่
Til. Vask.
ชิ้นปลา ไปนำ
Vask, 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 vask. Den er snart ferdig.
ของ ที่เตรียมมาเนาะค่ะ
Du er snart ferdig.
ใส่ให้ไปหมดเลย อันนี้ดู
Det der er veldig sånn.
กุ้งโมเป็นซื้อ มา ใส่ไปให้หมด กุ้งค่ะ
Det der er bare
ใส่ไป
Ja, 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 ja.
อยากมากินเอาบรรยากาศก็บ่ได้บรรยากาศพี่น้อง <laughs> ได้ นะคะบรรยากาศหนาวเย็นๆหนาวๆอันเฮียนหลังบ้านเพิ่นก็เฮียนข้างหลังนั่นก็สิว่าอันนั้น
Åh, det ja, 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 ja. Ok, da kan jeg
หนาวปานนี้ซุมนี้มาเฮ็ดอิหยังแล้วก็สิว่าเนาะค่ะ
Ikke Roblox.
เขาเจ้าก็สิว่าคนเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
Det står vel Roblox.
<laughs> สร้างเพิ่นเนาะค่ะ แต่ผู้ใหญ่ไปเฮ็ดงานก็บ่มีไผพาเพิ่นไปไสมาไสพี่น้อง
Spille Piggy Bus.
อันนี้เอาไว้
Piggy.
เดี๋ยวรอให้มันเดือดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เอ๊ะ ซอหอยอีกก่อน ใหญ่ส่ำฝ่ามือตีเลยค่ะ
Men spille Leon. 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 Spille. Leon spille.
มื้อนี้อากาศเย็นจนเป็นน้ำแข็งพี่น้อง
Leon spille? Og så sender du melding til Hei!
เด็กน้อยก็บ่อยากเล่น
Leon sa hei.
มันเย็นเนาะ
Hei. Nei, det sa hei!
อะไรลูก โอ้ ไปอุ้ม ไปดูที่ปลา ดูปลา
Alle gjør sånn her.
เป็นตะกินเนาะ
Bare
สีสันเพิ่นไหมคะ มันปูออก
Så masse.
ว้าว
Så masse kroner for å få sjansen. Ah!
Ja, bare sett deg.
นะ อร่อยไหม อร่อยนะ
Mm.
Her er en av de beste gjemmeplassene ingen har skutt av.
เจ้า <laughs>
Det er det artigste spillet. Å nei.
แซ่บค่ะพี่น้อง สวิต
Stopp! Det er en gang.
กดไหนเอาซะ
Trykk grønn en gang. Grønn en gang.
Og typ
Grønn.
จ้ะ
Sånn, nå er det en boks.
ทุกสิ่งไม่มี
Hold på tærne. Ja, jeg så den var ikke noe.
Fingrene mine nesten datt av.
Nei, it's not hot, but I will, so I'm not gonna
เออ the what คันนะคือ
Ja, veldig.
โอ้ ย
Det her. Det der. Det var litt av blåskjell.
Wow.
没事，过妈妈这边来，来，上这来，妈妈这来，妈妈
Her.
Vil du smake?
给你来宝宝。
Ja, ja.
Ja, pappa smake. Og så pappa smake.
Mamma, jeg kan.
Si pappa smake, si.
Det er så varmt.
Ja, nei.
Jeg tror pappa min er større.
哎妈，小眼睛，别动。
Den er min. Oi! Pappa min er større.
Mm. Very good.
Min er oppi det.
Very good ป่ะ
Mm.
มีอันนี้ไหม มีพาราไหม
Hæ?
Min er her. Så står det min, og så står det din.
อื ม
Ja. Hvem?
嗯。
Mikael som ligger her en plass ennå, sjø.
เค็ม
Jeg daua.
ไปเยอะในปลาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาโอ้ยเย้ได้อีกแล้วได้กินอีกแล้วค่ะโอ้ย same size same size first time ฮะแต่ปลาคือตอนมาตกเทรอบแรกเนาะจ๊ะน้ำแข็ง
Ja.
โอ้ย very nice
Yeah.
same size almost
A little bit smaller.
yeah we should have more nice
Okay. Very good.
Yeah, very good, very nice.
Yeah.
Good luck again อยู่
Good luck. Take it up and cut.
โอ้ยเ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 ออไปแล้วมันโดดชอบมันโดดฮะ Yeah. <laughs> น้ำมีด
อืม
อีเย็นป้าป้าโอ้ป้าให้เย็นป้าป้าให้ again
Nei.
ฮะ You have again ฮะคนใหญ่ได้อีกแล้วค่ะฮะที่ไหนโอ้ยายได้ก็ได้ค่ะปลาสดเหลือมาแล้วฮะ
Mamma, du får Jeg tar kråkebolle.
Pappa skal sitte og slappe av.
Det er ikke sammen igjen. Det.
โอ้ โอ้
Nei.
โอ้ โอ้
Den er ferdig.
เดี๋ยวฟันดิ โอ้
Brød. Her er den beste dagen. Altså.
อืม
Skal leke meg
คลิปนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.